ทีนี้มาดูทางด้านของคดีบ้าง ตอนแรกตำรวจบอกว่าเจ้าของจะติดต่อมาขอมอบตัว
ครับ
ปรากฏว่ารอแล้วรอเล่าเฝ้าแต่รอเป็นแม่สายแม่สายบัวรอเกอร์ไม่มานะคะ
ไม่มาทั้งทั้งคู่เลย
ไม่มาทั้งคู่เลยทั้งสามีภรรยาเลยค่ะเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยสองคนนั้นไปเที่ยวอยู่มาเลเซีย
อืม
นะคะ แล้วก็นี่คุณประเมศเมื่อเช้าที่ฉันดูข่าวนะเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับมีคนที่เขาอยู่ที่มูโนะโทรศัพท์ไปหา
อ่า
เจ้าของร้านว่าเกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้นเอ่อมีการมาเล่าให้กันฟังบอกว่าปลายสายบอกว่าระเบิดก็ให้ระเบิดไป
เอ้า
คืออันเนี้ยเหมือนกับว่าเอ่อคือคนที่มาเล่าเนี่ยเขาคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์
อืม
แต่เขาก็คงได้ยินมา
อืม
จากอีกคนที่โทรศัพท์คุยกันกับเจ้าของร้านเนี่ยนะซึ่งยังไม่ได้มีการยืนยันแต่ว่าเขาไปตรวจสอบในโซเชียลมีเดียของเจ้าของร้านก็พบว่าวันที่เกิดระเบิดเนี่ยเจ้าของร้านก็ยังนั่งกินอาหารเช้าอยู่ที่มาเลเซียเลย
อืม คือ คือไม่รู้สึกรู้สาอะไรยังสบายใจอยู่หรือเปล่า
เออ คือ
อ๋อ
ถ้าหากว่ามันเป็นตามที่เขาข่าวออกมาแบบนั้นเนี่ยแปลว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรือไม่รวมถึงตอนนี้นัดแนะกับตำรวจเอาไว้ก็ไม่มาด้วยนะคะเออทางเจ้าของโกดังนะคะนายสมปองณกูลแล้วก็นางสาวปิยนุชพึ่งวิรวัฒน์
อ่า
เจ้าของโกดังเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการติดต่อเพื่อขอเข้าพบตำรวจนะคะแต่ปรากฏว่าตลอดช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ที่นัดแนะกันไม่มาค่ะทางพลตำรวจตรีอนุรุตอาบอิ่มนะผู้บังคับการภูธรจังหวัดนราธิวาสยืนยันว่าขณะนี้เจ้าของโกดังเดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยแล้วค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าเดินทางไปเที่ยวอยู่ต่างประเทศในช่วงเกิดเหตุโดยได้มีการประสานมากับเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงนะคะส่วนกรณีที่ไม่มาตามนัดเจ้าหน้าที่ก็ยังให้เวลาตลอดทั้งวันแต่หากไม่มาก็จะออกหมายจับนะคะส่วนจะให้ประกันตัวหรือไม่จะต้องมีการพิจารณารายละเอียดอย่างรอบคอบอีกครั้งหนึ่งค่ะยืนยันว่าตำรวจก็ทำงานอย่างเต็มกำลังอย่างเต็มที่เพื่อที่จะรีบเร่งดำเนินหน้าดำเนินหน้าดำเนินคดีนี้ไปให้อย่างเร็วที่สุดนะคะขณะเดียวกันเมื่อเช้านี้คนในพื้นที่ค่ะ ทางผู้นำศาสนาได้มีการนำชาวบ้านมูโนะมาร่วมกันประกอบพิธีดูอาขอพรละหมาดฮายัตให้กับดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตนะคะโดยร่วมกันสวดดูอาเพื่อให้พื้นที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับครอบครัวผู้ประสบภัยที่สูญเสียคนรักในเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยนะคะส่วนใหญ่นั้นก็ยังคงทำใจไม่ได้หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โอ้มันเหมือนกับที่ที่โล่งๆไปเลยนะ
ค่ะไม่เหลือเลยค่ะ
อ๋อไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ